สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราจะมาสอนการ legion นะฮะดูจากสมการในตัวนี้นะครับ เราให้ x กับ y เป็นศูนย์ก็จะได้ z เท่ากับสาม y เท่ากับ z เท่ากับศูนย์ก็จะได้ x เท่ากับหก x z เท่ากับศูนย์ก็จะได้ y เท่ากับสี่นะครับ อ่าจากนั้นเราก็มาวาดกันเลยครับ ซึ่ง legion ก็จะอยู่ตรงประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ legion นี่ก็คือพื้นที่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการ legion นะครับ เราจะต้องเก็บ drop zone นะครับสี่ใบเข้า deck ครับ จากนั้นก็หาคู่ mate จากใน deck ลงมาครับ เข้าสู่ช่อง van และนี่แหละครับคือการ legion นะครับ